เทมป์ปรับอุณหภูมิ ปุ่มเริ่มการทำงาน เปิดเครื่อง เปิดปั๊ม โชว์สถานะการทำงาน เครื่องบรรจุเต้าหู้ เครื่องสามารถสั่งงานตั้งค่าต่างๆ ผ่านทางหน้าจอทัชสกรีน โดยสามารถตั้งเวลาในการบรรจุและการซีลปิด ผู้ใช้งานนำถุงบรรจุที่ออกแบบไว้เสียบตรงตำแหน่งหัว Filling โดยในเครื่องนี้สามารถบรรจุได้สูงสุดถึง 8 ถุง ซึ่งแบ่งสวิตช์ควบคุมการบรรจุเป็น 4 ชุด โดยสวิตช์ 1 ตัวควบคุมการเติม 2 หัวพร้อมๆกัน ทำให้สามารถสลับการทำงานได้เร็วขึ้น เครื่องจะทำการบรรจุและซีลปิดตามเวลาที่ตั้งไว้ เมื่อเสร็จกระบวนการจะปล่อยออกมาอัตโนมัติ